สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะ เมื่อวานนี้ค่ะแม่เพ็ญก็ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทางช่องเด้อค่ะ ที่บ่ได้ลงแนวทางให้เนาะค่ะ คืนวันที่ สิบเจ็ด นะคะแม่เพ็ญได้จัดงานวันเกิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับข้าวกับน้ำเนาะเฮ็ดหลายอย่างอยู่ อ่าพอ นั่นแล้วก็มานั่งกินเบียร์นำ เขาอาเดือนสองสามแก้วนี่แหละเนาะ เพราะว่าเจ้าของกินเบียร์บ่ได้อยู่แล้วสินะกินแล้วก็เป็นพร้อมบาดก็เลยมากินนำเพิ่น ตื่นมาตื่นมาบ่ได้ค่ะ ตื่นบ่ได้เลย วูบมืนตาขึ้นก็เฮือนปิน ลุกขึ้นมาก็เซ ว่าเจ้าของเมาบ่แม่นเมาเพราะว่าบ่ได้กินหลายเนาะ มันวินแบบ จะวูบเลยไหมคะ เอฟ ซี ก็เลย ลุกบ่ได้เลย เนาะก็เลยว่าบ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ก็มีลาวฮานอยเนาะแนวทางที่ทุกคนรอคอยแม่เพ็ญก็ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทั้งช่องที่ ทำงานบกพร่องนะคะ เอฟ ซี ก็ ขอโทษหลายๆกับคลิปนี้แม่เพ็ญจะมานำเสนอนะคะแนวทาง ฮานอยของสี่เซียนวันนี้ให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่เพ็ญด้วยเนาะถามว่าแม่เพ็ญเฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยกับ เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่านะคะขอ เพราะว่าแม่เพ็ญก็นี่แหละเนาะที่แม่เพ็ญตั้งกลุ่มขึ้นมาก็เพื่อ มันฉุกเฉินแบบนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็เลย ผู้ใดอยากจะเข้ากลุ่มเนาะกับแม่เพ็ญก็ทักไลน์มาได้ตามเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก มื้อนี้อาจจะเสียงดังเนาะเพราะว่า ข้างบ้าน สองสามหลังไปนั่นเฮือนแม่หมูเนาะค่ะแม่หมูพาโชคหรือว่าแม่หมูอีหยังก็นำโชคบ่เพิ่นก็มีช่อง YouTube ของเพิ่นอยู่เนาะเพิ่น จัดงานแต่งให้ลูกชายเพิ่นนะคะลูกชายเดี่ยวค่ะเนาะมื้อนี้เป็นงานมงคลของลูกชายแม่หมูนะคะ เอฟ ซี ก็จะได้ไปร่วมงานเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะก็ได้จะมาลงแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องก่อนค่ะเนาะอ่ะฝากด้วยเนาะ ขอโทษหลายๆเมื่อวานนี้นี่เฮ็ดให้ เอฟ ซี ทั้งช่องพลาดแนวทางดีๆเด็ดๆไปนะคะก็มีหลายสำนักอยู่เนาะที่เข้าเนาะค่ะลาวพัฒนาฮานอยนะคะ อ่ะไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้เบิ่งของซีเซียนเนาะเมื่อวานนี้ซีเซียนเขียนไว้ให้อยู่แม่เพ็ญก็ลงทางช่องเอ่อลงทางกลุ่มให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะผู้ใดที่ขอมาแม่เพ็ญก็ส่งให้นะคะเมื่อวานนี้ค่ะ บ่ว่าจะเป็นของอาจารย์ไหนเซียนไหนเนาะผู้ใดขอมาแม่เพ็ญก็ส่งให้เบิดเลยเนาะ
ผมเนาะมางานแต่งครับผม
อ่ะเฮามาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาแน่ขอเสียงแน่ส่วนแม่เพ็ญกะ เฮ็ดหยังบ่ได้เมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษ
สวัสดีครับผม
บนออกสองศูนย์สาม
ถามแน่พูดเรื่อง
ล่างออกหกหกฮานอย
ว่า
งวดที่แล้วเขาจะเลขวิ่ง
ปกติบนออกห้าเจ็ด
ฮะ
เขาจะเลขวิ่ง
ศูนย์ ล่างเจ็ดห้า
พูดที่แล้วเข้าแค่เลขวิ่ง
และนอยวี
ครับผมวิ่งที่ศูนย์แต่ว่าจับคู่
ไอพี บนออกสามเก้าสอง
ไม่มี
ล่างออกสามสามนะคะ
พูดที่แล้ว ให้ได้บอกให้ได้เนี่ย
ให้เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
ครับ
นี่ค่ะมาเบิ่งค่ะ
เก้ากับศูนย์
ของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่นเก้ารองแปด
วิ่งวิ่งที่ศูนย์
สองบนว่าเขา
เมื่อวานนี้เนาะ
นะ
มาเก้าค่ะ จับคู่บ่เข้า
ล่างออก สองหนึ่ง
ครับ
เซียน
บนออก
โอ้ยสี่กับสามนี่ยังเยอะ
โคราชให้วิ่งรูดเด่นสองรอง
เออคือ
เออ
สาม
อยู่สี่กับสาม
เออ
มาทั้ง
เนี่ย
งวดรุ่นทั้งเก้ากับศูนย์
สองตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้า
ครับผม เอา
บอก
พี่ประหัสกับสังคมนะคะเอฟ
มันทั้งเล่าวทั้งไทยนะเปิดคุยกัน
ซี
ว่า
คุยกันค่ะ
โอ้
เดี๋ยวจะขอแนวทางสังคมให้เอฟ
เอามาตามสังคมเดี๋ยวผมเนาะ
ซีทั้งช่องอยู่เนาะ
ให้สังคมเขียนให้ครับผม
มาเบิ่งจับคู่เข้าที่หนึ่งฮานอยเนาะ
วันนี้มางานแต่งแม่หมูบอก
ครับผม
ก็คือสามศูนย์หรือว่าศูนย์สามนอย
งานแต่งลูกชายแม่หมูครับผมเนาะ
โอ้หนาว
พิเศษ
งานแต่งลูกชายแม่หมูครับวันนี้ครับค่าดองหนึ่งแสนสองหมื่น
แล้วก็ ของ เซียนอุดรวิ่งลูดเด่นเก้ารองสี่นะคะ
แม่หมูผมเนาะ
มาเก้าแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ
เพราะว่าแม่หมูครับผมเนาะ ถ่ายคลิปเพื่อการแต่งครับ
ของพหัสให้วิ่งลูด
เออ ได้ว่าล่ะ
สาม
ได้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 ปิดประตูก่อนเดี๋ยวเสียงเพลงเข้า
<laughs> เด่นสามเนาะเสียงดังจักเสียงหยังจักเสียงหยังเด้อมื้อนี้เด้อ เอฟ ซี
ครับ ตามเด็กสังคม ให้เอฟซีทางช่องครับผมเนาะ
นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปให้เอฟซีทั้งช่องมื้อนีู้ก็ญาติเวลาลงให้นะคะ
ลูกชายแม่หม
ของพี่พหัสจับคู่บ่เข้านะคะ
แต่งครับผมเนาะค่าดองหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ ค่าดองหนึ่งแสนสองหมื่นครับผมเนาะ
มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยเนาะ มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ พหัส channel ให้มาฮานอยรวมวันนี้วิ่งรูดเจ็ดกับสี่นะคะ จับคู่ที่เจ็ดหก
ช่างคม
โอ้งวดที่แล้ววิ่งสองกับสาม
เจ็ดแปด
ฮะ
สี่หก
งวดที่แล้ววิ่งสองกับสาม
สี่แปดนะคะเอฟซี
สองกับสาม
ของพี่พหัสวันนี้นะคะ
สองกับสาม
ครับ
ส่วนเมื่อวานนี้เนาะ
มาที่สามบน
ครับจำได้แล้ว
เมื่อวานนี้ให้มาวิ่งรูดหนึ่งกับสามมาสาม
จับคู่เขาหมดหมดเลยจับคู่หกเก้าสามบอก
ครับจับสามเก้า
แต่ว่าจับคู่บ่เข้ามื้อนี้แก้มือใหม่เอาใหม่นะคะ
จับสามเก้า
เอฟ ซี
อ๋อ
ขอให้เข้าเด้อเนาะ
จำได้แล้วจำได้แล้ว
วิ่งเจ็ดกับสี่จับคู่เจ็ดหกเจ็ดแปด
ผมก็ไปเน้นสามเก้า
แล้วก็สี่หกสี่แปดนะคะ
ครับ งวดนี้สามกับสี่
ครับผม
พอดีพอสังคมงานแต่งของเรา
อ่ะเข้ามาเอาของเซียนอุดรต่อเลย
ร่วมตามถ่ายคลิปให้เอฟ ซี ทางช่องครับ
วันนี้เซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่สามรองเก้าจับคู่ที่สามศูนย์สามหนึ่งสามสี่
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
แล้วก็ เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าครับผม
จะเน้นให้ที่สามศูน นย์ สามหนึ่ง และสามสี่
ศูนย์สี่
นะคะ เอฟ ซี อัดคลิปพร้อมกันเสียงมันจะสลับเสียงพี่พหัสจะดังกว่านะคะ
เก้า เจ็ด สาม
เอฟซี
แปดครับ
<laughs>
พอช่างคมครับผม
ให้เบิ่งแต่ตัวเลขเอาเนาะเสียงบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำค่ะ เมื่อวานนี้เซียนอุดรเด่นเก้ารองสี่บ่จับคู่บ่เข้าเนาะตัววิ่งตัวรูดมาตัวเด่น ส่วนวันนี้วิ่งรูดเด่นที่สามรองเก้า
เน้นที่ เด่นสี่ของช่างคม
ก็จะจับคู่
ครับผม
เด่นสี่รองสามครับผมเนาะ
ชุดเน้นที่สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ ชุดรองเก้าศูนย์
อ๋อ
เก้าหนึ่ง และเก้าสี่นะคะ
สามแปด
อ่ะแคปหน้าจอออกก่อนเด้อ
เด่นสี่รองสามเพื่อให้สามแปดเด่นสี่
มักสามน้ำเนี่ย
มักสามนำ
ครับผม
เราเด่นขึ้นสี่เก้าเนี่ย
ครับ
สี่เก้าศูนย์สี่เก้า
ครับตัวนี้พอต้องขีดตามเลขสามตัว
ครับผม
ครับผม
พอสั่งพอสั่งถามเนี่ยฟันดีบ่ครับผม
อ่ะได้แล้วก็ไปต่อกันนะคะ
งวดนี้ฟันไป
ฝันแต่วันพุธไหม
ฮะ
ฝันวันพุธฝันได้พอเพลงคือบ่แปลเลขเล่าน้ำผม
ครับ
นี่นะ
เลขเล่าผมเขามือเนี่ยสามเจ็ด
ก็มาเอาต่อ ของ
เมื่อคืนนี่เขาห้ามเย็นบ่
ครับผม
วิ่งรูดที่เด่นสองรอง
เป็นเราช่างคมเขา
แต่ว่าเอาแม่น้องกันแท้คือไปโทรมาเอา
ศูนย์นะคะ เด่น
ว่านี่พี่น้องกำแพง
สลบ
ตลกว่านี่
โอ
ลุกบ่ได้เล้ย
มันเกิดมันเกิดอะไรเนี่ยมันเกิดพี่น้องกำแพงหมู่บ้านนี่
ครับ
มือมือก้อนมือก้อนอ๋อ
กินเหล้าบ่ได้ไปกินเหล้าไปกินเหล้ากินเบียร์มันเขาเจ้ากินบ่ได้มันลุกบ่ได้
ครับ
นี่ครับเอาสังคมที่บ่ายร่างเนี่ย
<laughs> นี่เนาะ เว้ากับสังคมแน่
วิ่งสามกับสี่ผมเน้นที่สี่
ครับผมพอสั่ง
จับคู่มีสามเจ็ด
ค่ะ วิ่งรูดเด่นสองรองศูนย์ชุดเน้นสองหนึ่งสองสี่สองแปดชุดรองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แปดนะ
สามแปดสามเก้า สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
สามตัว
คะ เอฟซี
สามตัวก็มีศูนย์สี่เก้า
ของเซียนโคราช ส่วนเมื่อวานนี้เซียนโคราชทำผลงานออกมาได้
เจ็ดสามแปด
สี่เก้า
หนึ่งฮานอยก็คือฮานอยพิเศษนะคะ
เจ็ดสามแปด
ผมมัก
ส่วนตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัว
สามแปดกับสี่เก้า
สามแปดกับสี่เก้าเนี่ย
เนาะ นี่ค่ะ
ครับผม
โฟกัสที่
ที่สูงผมมัก
ตัวเลขนะคะอย่าฟังเสียงนะคะเสียงเสียงทั้งมีเสียงเสพเสียงดนตรีเสียงอีหยังเนาะ
ครับผม สี่เก้าผมเลยดังแน่หมด ของการรถทิ้ง <laughs> เราไม่เอาเนี่ยสองหนึ่ง
ผมก็เน้นตั้งแต่ตองวัดเลย
ส่วนวันนี้ได้แล้วมาต่อของเซียน
แน่นอน
ครับผมแต่มือเลขออกเลย
เชียงใหม่ วันนี้ค่ะเซียน
เหลืองเลย
ครับผม
เชียงใหม่ก็จะให้มาวิ่งรูดเด่นหนึ่งรองเก้าจับคู่ที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่
นี้วันดีครับผมวันกินดองครับผมเอาภาษาลุกขึ้นนะ
เน้น หนึ่งศูนย์หนึ่งสองและหนึ่งสี่นะคะ
ลุกลุกขึ้นนะ เออจะจับงานจอนิดนิดโอเคครับผมนี่ครับผมเอาเป็นน้ำช่างคมพอนะครับ
ส่วน
ครับผม
ส่วน
แคปหน้าจอครับผมเนาะเลขช่างคมงวดนี้ครับ
มาวิ่งรูดเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้เนาะ
ตามนี้ครับผมเนาะ
เข้าตัวเน้นแต่ว่าจับคู่บ่เข้า
แคปหน้าจอครับผม ครับ
ส่วนมื้อนี้ให้มาวิ่งรูดเด่นหนึ่งรองเก้าจับคู่ให้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสี่เน้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งสองและหนึ่งสี่นะคะ
เอาโอเคมาสั่งผมครับผมครับผม ขอบคุณครับผมมาสั่งไว้นะ เดี๋ยวพาเอฟซีทั้งช่องครับผมเนาะ เป็นบรรยากาศงานแต่งว่าเป็นยังไงครับผมเนาะเดี๋ยวงานแต่งอาจจะว่าค่าคลิปบ่ได้ครับเนาะเพราะว่าเปิดเพลงเสียงดังครับผม
ก็แคปหน้าจอค่ะ
ครับผม
เอาพอสั่งวันนี้มาปลูกแขนผมวันนี้
ครับ
แม่หมูมาแม่หมูหาบอก
หาละเนาะ
ครับ แขนเนาะคนพอสั่งกัน
หาละเนาะเว้าแนวบ่เว้าหลาย
อืม
แขกคนสำคัญเนาะ
นี่ครับเจ๊แดงแต่งตัวกำลังสวยเลยครับผมแหม
นี่ อ่ะตามนี่ค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ
แต่งตัวสวย ชุดชมพูเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่าดอง